ที่กา นี่ก็คอยตกแต่งอยู่ตลอดเรื่องยา แต่ยามากับให้ความมา จะว่างได้ตะกิโลต้องใจเวลา อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งถึง2 ชั่วโมง ท่านจะอยู่ตาอันแถวตาอัน คนสื่อกล้องเก่าอะ อยู่ ด้วยละเมื่อ ปีที่แล้ว หลายปีที่แล้ว
ไม่ต้องห่วงเรื่องนู้นนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเรื่องนู้นอยู่แล้ว แต่ถึงกับเหลือก็ต้องช่วยแหละว่า
ใช่ใช่
ส่วนรวมโรงพยาบาลนั้น
ที่สวนยางมาก่อนหรือเปล่า
ครับผมเป็นที่สวนยางมาก่อนครับ
แล้วทำยังไงถึงโค่นยาง
ยางมันหมดอายุ คือยางเล็กภาษาบ้านๆเป็นยางแก่ มันไม่รายได้มันไม่คุ้มกับ พื้นที่ตรงนี้
เลยโค่นยาง
โค่นยางไปเลยครับผม
แล้วหันมาปลูกไปเลย
กับหันมาปลูกมะลิครับเห็นว่ามันรายได้มันดีกันนะรายได้มันดี มีทุกวันก็ตัดสินใจกับแม่บ้านว่าลงมะลิว่าลงมะลิว่า ไว้ปลูกยางพาราลงไป คิดแล้วต่อยางอายุต้อง7 ปีหรือ8 ปี ถึงได้เก็บเกี่ยวได้ครับ ตัดสินใจมาลงมะลิครับผม
กี่วันถึงจะเก็บผลผลิตได้ครับวันนี้
ก็ ประมาณ 45 วันหรือว่า60 วันตรงนั้นจะเริ่มเก็บแล้ว หลังจากปลูก
ครับเก็บได้ทุกวัน
ครับเก็บได้ทุกวันตลอด จนมาถึงป่านนี้